สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆนะครับเข้าสู่การอัปเดตของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีงานสวยๆชิ้นไหนบ้าง ก่อนอื่นเลยนะฮะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ต้นกับนิกในทุกๆคลิปด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมของสวยๆประจำวันนี้กันดีกว่าครับแหวนมุกอโกย่าประดับเพชรเรือนเกลียวห่วงนะครับเป็นงานดีไซน์ที่สวยมากๆแล้วก็น่ารักมากๆเลยตัวเรือนจะเป็นทองคำขาวน้ำหนักรวม 4.82 กรัมประดับด้วยมุกอโกย่านะครับจำนวน 2 เม็ดขนาดของมุกเนี่ยอยู่ที่ 6.9 ถึง 7.30 มิลนะครับประดับด้วยเพชร จำนวน 70 เม็ดรวม 40 ตังขนาดของแหวนอยู่ที่ 54ราคาขาย 17,500 บาท เป็นอีกหนึ่งงานจิวเวลรี่ดีไซน์สวยประจำวันนี้นะครับราคาดีแล้วก็ชิ้นงานของเขาเนี่ยเป็นงานที่เน้นดีไซน์จริงๆเลยใส่เรียบหรูดูดีนะครับแหวนมุกแบบนี้เราสามารถที่จะหยิบมาใช้งานนะครับได้กับทุกๆโอกาสจริงๆทั้งการใช้ในชีวิตประจำวันรวมถึงการทำงานนะครับแล้วก็เวลาเราใส่ออกไปนะครับแฮงเอาท์กับเพื่อนเนี่ยเบาๆเลยต้นบอกเลยว่า แหวนมุกวงนี้ไม่ธรรมดานะครับตัวหน้าตาของเขาเนี่ยอย่างที่พี่เห็นจะทำเป็นดีไซน์เรือนเกลียวห่วงนะครับแล้วก็จะประดับด้วยมุกมันวาวเป็นมุกอาโกย่าส่วนเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีหน้าแหวนกว้างใส่เต็มหน้านิ้วในราคา10,000 กว่าบาทน่าซื้ออย่างที่สุดเลยแหวนดีไซน์สวยๆแบบนี้ CF มารัวๆได้เลยครับ แหวนลูกปัดนาคไขว้นะครับตัวเรือนจะเป็นนาค 40% น้ำหนักรวม 3.34 กรัมขนาดของแหวน 52 ราคาขายนะครับ 3,290 บาทเครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาททางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับงานน่ารัก CF มารัวๆนะฮะสำหรับตัวชิ้นงานนี้ไม่ว่าจะหยิบมาใช้งานนะครับใส่เองหรือว่าซื้อให้เป็นของขวัญนะครับในเทศกาลปีใหม่ต้นว่าดูดีแล้วก็ดูเขาเรียกว่ามีคุณค่ามีราคานะครับได้ใส่แน่นอนใส่ติดนิ้วก็ได้สำหรับแหวนนาคแบบนี้ตัวเรือนนาคเนี่ยมาสภาพที่สมบูรณ์ไม่บุบบี้นะครับรวมถึง เม็ดลูกปัดนะครับที่เป็นลูกปัดนาคด้านบนเนี่ยก็ไม่บุบบี้เช่นเดียวกันมันวาวอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์จริงๆครับ กำไลหัวบัวนาค ตัวเรือนจะเป็นนาค 40% น้ำหนักรวม 8.44 กรัม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ จะอยู่ที่ 5.4 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 8,390 บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานสวย ชิ้นนี้นะครับ ถ้าข้อมือพี่เนี่ยสามารถที่จะใส่นะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 5.4 เซนติเมตรได้ ไม่อยากให้พลาดเลย การใส่เนี่ยง่ายนะครับ ง่ายดายแล้วก็สะดวกมากๆ สะดวกอย่างไร ก็คือเขาสามารถที่จะบิดนะครับ คือง้างออกได้เล็กน้อย เวลาเราใส่ เราก็ใส่เข้าไปที่ด้านข้างของข้อมือนะครับ เวลาบิดออกง่ายๆแบบนี้ กำไลหน้าหัวบัวที่ไม่หนักทองจนเกินไปชิ้นนี้น่ามีไว้ใช้จริงๆ CF ได้เลยครับ แหวนบุษราคัมแถวเรือนเพชร ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% นะฮะ แล้วก็น้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 5.32 กรัม เม็ดยอดนะฮะ จะประดับด้วยบุษราคัมเม็ดใหญ่เลย จะเป็นบุษราคัมซีลอนนะครับ 3 เม็ด รวม 3.61 กะรัต ตกเม็ดละกะรัตกว่าเลยนะครับ แล้วก็ประดับตัวเรือนด้วยเพชรจำนวน 45 เม็ด รวม 40 ตังค์ ขนาดของแหวนเนี่ยจะอยู่ที่ 53 ราคาขายเพียง 19,950 บาท CF มาก่อน เดี๋ยวไม่ทันนะครับ ชิ้นงานสวยมีพี่ๆหลายท่านเนี่ยให้ต้น หานะครับ แหวนบุษราคัมที่ใส่แล้ว ค่อนข้างที่จะเห็นชัดก็คือไม่เล็กจนเกินไปในราคาที่ไม่แพง ชิ้นนี้นะครับ ถ้าพี่ๆเห็นแล้วพี่ๆรีบกดจองมาได้เลย ตัวชิ้นงานเนี่ยก็คือดีไซน์จะเป็นแบบร่วมสมัย เขาจะทำเป็นแบบแถวนะครับ โดยใช้บุษราคัมเม็ดใหญ่ ตัวบุษราคัมซีลอนจะเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองแล้วก็มีออร่า มีประกายในตัวพลอยออกมา ตัวพลอยเขาก็จะมีตำหนิในเนื้อพลอยตามธรรมชาติบ้างนะครับ ส่วนเพชรที่ประดับเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้เลย ตัวก้านแหวนมาในสภาพที่ดี ใส่เต็มหน้านิ้วแบบนี้เลยครับ แหวนมาคีเพชรประดับทับทิมพม่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 10.10 กรัม ประดับด้วยทับทิมพม่าสีชมพูหวานมากๆเลย แล้วก็ประดับเพชรนะฮะ รวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ 1.40 กะรัต แบ่งเป็นเพชรเม็ดใหญ่จำนวน 2 เม็ด รวม 30 ตังค์หรือตกเม็ดละ 15 ตังค์เลยนะครับ นอกจากนี้ยังประดับด้วยเพชรอีก 44 เม็ด รวม 1.10 กะรัต ขนาดของแหวนอยู่ที่ 62 ราคาขายเพียง 18,500 บาท ชิ้นงานสวยนะครับ เป็นแหวนมาคีที่ใส่แล้วเต็มหน้านิ้ว ตัวเรือนนะฮะเขาจะมีการฉลุลายละเอียด งานฝังอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยครับ ตัวเพชรที่ประดับนะฮะก็คือขาวแล้วก็เล่นไฟดี จะมีตำหนิบ้างบางเม็ดเล็กน้อยนะครับ แต่โดยรวมก็คือ ลงตัวกับชิ้นงานแบบนี้นะครับ ทับทิมสีชมพูหวานนะฮะอยู่ในตัวเรือนแบบนี้เข้ากันแล้วก็ ดูสวยงามสะดุดตามากๆเลย เทียบขนาดกับหน้านิ้วต้นเห็นชัดเลยนะครับว่าเต็มหน้านิ้ว ขนาดของแหวน 62 ไม่มีอุปสรรคต่อการลดขนาดนะครับ สามารถที่จะลดขนาดลงได้หลายไซส์เลย ถ้าพี่ๆนะครับชอบแหวนเต็มหน้านิ้ว CF มาเลยครับ แหวนช่อมะกอกเพชรไขว้ประดับไพลินซีลอนนะคะ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 5.28 กรัม ประดับด้วยไพลินซีลอนสีน้ำเงินเข้มสวยงามมากๆเลย แล้วก็ประดับเพชรจำนวน 36 เม็ด รวม 36 ตัง ขนาดของแหวน 56 ราคาขายเพียง 15,500 บาท ถูกแบบไม่น่าเชื่อ แต่ว่านะครับ นอกจากราคาที่ถูกแล้ว คุณภาพของชิ้นงานเนี่ยก็ต้องมาด้วยกัน ตัวชิ้นงานนะครับถูกดีไซน์ออกมาเนี่ยได้สวยเก๋แล้วก็ความหมายดี ความหมายดีอย่างไร เขาจะดีไซน์ออกมานะครับเป็นช่อ มะกอก ซึ่งช่อมะกอกเนี่ยมีความหมายถึงความสำเร็จชัยชนะในด้านต่างๆนะครับ เพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี ส่วนตัวชิ้นงานเนี่ยจะเพิ่มสีสันโดยการประดับด้วย ไพลินซีลอนสีน้ำเงินเข้มอยู่ด้านบนนะครับ สวยลงตัวแล้วก็ใส่เต็มหน้านิ้ว อย่างที่บอกครับ ได้มาในราคาที่ดีก็ส่งต่อให้พี่ในราคาที่ดีเช่นเดียวกัน CF มารัวๆได้เลยนะครับ จี้พระโสธรกรอบทองประดับเพชรกรอบทองคำ 75% องค์พระโสธรจะเป็นเนื้อโลหะนะครับประทับแบบลอยองค์ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 20.53 กรัม ส่วนที่เป็นกรอบจะประดับด้วยเพชร 1 เม็ด ขนาดเพชรประมาณ 2 ตังนะครับ หน้ากว้างของตัวจี้พระเนี่ยจะอยู่ที่ 2.4 คูณ 4.2 เซนติเมตร ราคาบูชา 16,950 บาท ชิ้นนี้นะครับ อยากให้พี่ๆสังเกตที่กรอบ กรอบเนี่ยดูด้านหลัง ด้านข้าง กรอบเป็นกรอบที่สั่งทำพิเศษ ใช้ทองเยอะนะครับ กรอบหนาแข็งแรง มีการแกะลวดลายนะครับ แบบเรียบๆ แล้วก็ องค์พระนะครับ จะเป็นแบบลอยองค์อยู่ในกรอบกันน้ำ ขนาดของหลวงพ่อเนี่ยจะประมาณนี้ เป็นขนาดที่ใช้งานกำลังสวยนะครับ ใส่กับสร้อยทองลายสวยๆเนี่ยรับรองเลยว่า ดูสวยงามในทุกๆงานแน่นอนครับ แหวนเพชรแถวเรือนฝังหุ้มนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 8.25 กรัม ประดับด้วยเพชรจำนวน 3 เม็ด รวม 1.80 กรัต เพชรตกเม็ดละ 60 ตังค์เลยนะครับ ขนาดของแหวน 57 ราคาขาย 185,000 บาท ชิ้นนี้นะคะเป็นงานแหวนเพชรแถวที่ เน้นความสะใจนะครับสำหรับพี่ๆที่ กำลังมองหาซื้อหรือว่าอยากจะ ใส่นะคะเป็นแหวนแถวเม็ดใหญ่ๆเนี่ย เม็ดละ 60 ตังค์ต้นบอกเลยนะฮะว่าเห็นชัดแล้วก็กำลังดีเลย ตัวชิ้นงานนะครับเขาจะเป็นตัวเรือนทองที่ดีไซน์แบบเรียบๆแล้วก็เพชรที่นำมาใช้เนี่ย ขาวเล่นไฟแล้วก็ข้างในนะครับตำหนิน้อยมากๆเลยสำหรับตัวเพชรประกายดีมากเพชรเขาจะใช้การฝังหุ้มนะครับซึ่งการฝังหุ้มแบบนี้ มีข้อดีก็คือใส่แล้วนะครับค่อนข้างที่จะทำให้เรารู้สึกสบายใจเพราะว่าจะเวลาเราใส่เนี่ยจะไม่ต้องระวังมากเหมือนพวกงานที่เป็นเกาะหนามเตยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตัวเรือนแบบนี้ใส่แล้วสบายๆใช้งานได้จริงใส่ทำงานใส่อยู่บ้านใส่ไปเที่ยวรวมถึงใส่ออกงานก็ได้เพราะว่าได้เพชรแบบ เม็ดใหญ่นะครับอย่างที่ต้นบอกเน้นความสะใจของ พี่ๆนะครับที่ชอบงานเพชรเม็ดใหญ่ๆวงนี้ หน้า CF มานะครับ CF เลยครับ จี้ช่อดอกไม้ฉลุลายตุ้งติ้งนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 4.59 กรัม ประดับเพชร 73 เม็ดรวม 80 ตังค์หน้ากว้างของจี้ 1.9 คูณ 4.5 เซนติเมตรราคาขาย 25,000 บาท งานสวยสวยหวานนะครับพี่ๆดูที่ชิ้นงานเขาจะทำเป็นช่อดอกไม้นะครับ ไล่ระดับตั้งแต่ด้านบนจนมาถึงล่างนะครับแล้วก็ตัวช่อดอกไม้เนี่ยขยับได้ก็คือจะเป็นคล้ายๆตุ้งติ้งเวลาเราหยิบมาใช้งานนะครับใส่สวยได้กับ ทุกๆโอกาสเลยสำหรับงานช่อดอกไม้แบบนี้ใส่กับโชเกอร์ก็ได้หรือใส่กับสร้อยคออิตาลีเนี่ยก็ดูดี ขนาดเทียบกับตัวต้นประมาณนี้เห็นนะฮะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ขนาดกำลังสวยใช้งานได้จริงนะครับสำหรับตัว จี้แบบนี้งานเขาจะเน้นที่ความละเอียดอ่อนหวานพี่ๆลองใช้จินตนาการนะครับในการดูนะครับชมว่าถ้าเราใส่กับโชเกอร์ก็จะได้ขนาดประมาณนี้นะครับ CF เลยครับ ถูกใจชิ้นไหนนะครับและต้องการสั่งซื้อเหมือนเดิมเลยง่ายดายมากๆสั่งซื้อทางไลน์นะครับจะรวดเร็วที่สุดสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนกันนะครับยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันทางไลน์เนี่ยพี่ๆพิมพ์เพิ่มเพื่อนกันมาก่อนนะครับโดยการ พิมพ์ ID Line นี้นะครับตามด้านล่างนี้เลย @boonpitak @boonpitak มีตัวแอดนำหน้าก่อนทุกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจนะครับแล้วก็ต้นกับนิกเนี่ยจะหาของสวยๆงานดีๆนะครับทั้งงานเก่างานจิวเวลรี่รับรองเลยว่าจะพยายามหาของที่ถูกใจนะครับมาให้กับพี่ๆได้รับชมกันอีกแล้วพบกันนะครับอีกทีนะครับสำหรับการอัปเดตในตอนต่อไปพบกันครับบ๊ายบาย